ลิเวอร์พูลเปิดเจรจานิวคาสเซิลหวังคว้าอเล็กซานเดอร์อิซัก ค่าตัวแตะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ หากดีลไม่คืบ พร้อมลุยแย่งอูโก้เอกิติเก้กับอีกหลายทีมในตลาดซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวแวดวงลูกหนังคนดังชาวอิตาเลียน ได้โพสต์ผ่าน X เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมว่า ลิเวอร์พูลได้ติดต่อกับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเพื่อขอทาบทามซื้ออเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนแล้ว ด้วยค่าตัวเป็นสถิติของสโมสร ซึ่งหากอิซักไม่ถูกขาย ลิเวอร์พูลก็พร้อมร่วมวงแย่งตัวอูโก้เอกิติเก้ซึ่งเป็นเป้าหมายเสริมทัพของทางนิวคาสเซิลด้วยเช่นกัน และการตัดสินใจขึ้นอยู่กับทางนิวคาสเซิลเพราะพวกเขาไม่เคยต้องการขายอิซัก ทั้งนี้คาดว่าค่าตัวของอิซักคงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ส่วนเอกิติเก้นั้นนิวคาสเซิลจะจ่ายให้กับทางไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเป็นจำนวน แปดสิบหก ล้านปอนด์ น้องเดีย รายงานจาก News Around World